ร้านอาหารทางภาคเหนือที่อร่อย สูตรเด็ดสระตี ถึงพริกถึงขิง จิบเครื่องดื่มเย็นๆ ฟังดนตรีสดเพราะๆ ท่ามกลางบรรยากาศริมทุ่ง ที่จอดรถก็ครบครันครับ ใกล้บายพาสเข้าง่ายออกสะดวก หากคุณผู้ชมมาเที่ยวเชียงรายทั้งที หรือกำลังมองหาร้านอาหารพื้นเมืองทางภาคเหนือในจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วแล้วก็ตามเข้ามาดูพวกเรากันก่อนนะครับ กับตะวันวาเจียงไฮ้ เป็นร้านอาหารสไตล์พื้นเมืองทางภาคเหนือ ที่อิ่มเอมไปด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มครับ ตั้งอยู่ใกล้ถนนเลี่ยงเมืองเชียงราย หมายเลข 5023 ขาเข้าเมืองก่อนถึงแยกดอยสะเก็นครับ ภายในร้านตกแต่งได้อย่างสวยงามตามวิถีล้านนาย้อนสมัย ได้กลิ่นอายความเมืองเมือง ตั้งแต่ครั้งแรกเข้าได้พบเห็นเลยละครับ มีจุดนั่งรับประทานหลากหลายโซน ไม่ว่าจะเป็นริมเวทีดนตรีสด หรือสระน้ำข้างท้องทุ่ง ชมบรรยากาศพระอาทิตย์อัสดงคตในยามเย็น ก็ได้บรรยากาศและบันทึกความทรงจำดีๆไปอีกแบบนะครับ มาดูในเรื่องของอาหารกันบ้างครับ ใส่ใจทุกรายละเอียด พิถีพิถันทุกขั้นตอน ตั้งแต่คัดสรรวัตถุดิบที่สด การปรุงอาหารที่สะอาด อาหารออกเร็ว จัดจานได้อย่างสวยงาม ก่อนออกมายนโฉมให้กับลูกค้า เข้าถึงหัวใจอาหารเหนือโดยแท้จริง ในแบบฉบับตะวันวาเจียงไฮ้แขกไปใครมา ต่างก็ประทับใจ เอ่ยปากชม แนะนำกันปากต่อปากมาแล้ว ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ร้านเปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่เวลา 11 โมงเช้าจนถึง 5 ทุ่ม สำรองที่นั่งหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ โทร 062-059-3816 คุณต้น หรือ 093-498-2593 คุณออน หากมีโอกาสมาเที่ยวเชียงรายทั้งที หรือกำลังมองหาร้านอาหารเหนือในจังหวัดเชียงรายอยู่แล้วแล้วก็อย่าลืมแวะเข้ามาชิมอาหารที่ตะวันวาเจียงไฮ้ให้ได้นะครับ แล้วมาพบกันนะ สวัสดีครับ